ลุงตู่คืนรถประจำตำแหน่งให้ทำเนียบ สี่ คัน กลัวโดนครหาใช้ของหลวง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ซึ่งเป็นวันที่ครบรอบ แปด ปี สำหรับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการนับถอยหลังเขาดาวการพ้นวาระครั้งนี้ พร้อมกับติดแฮชแท็กทวิตเตอร์คือ นายกเถื่อน ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ตั้งแต่เริ่มเข้าวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ล่าสุดทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปในวันนี้ได้ส่งคืนรถประจำตำแหน่ง นั่นก็คือรถกันกระสุนรวม สี่ คัน คืนสู่ทำเนียบรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จนกว่าจะมีการพิจารณาให้เสร็จ เพราะกังวลว่าจะกลายเป็นข้อครหาว่าใช้ทรัพย์สินของหลวงหากไม่นำมาคืน โดยพลขับได้นำรถประจำตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี พร้อมรถในขบวน สาม คัน รวมเป็น สี่ คัน ที่พลเอกประยุทธ์ใช้เป็นพาหนะระหว่างปฏิบัติหน้าที่นายกนำมาคืน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ขอบคุณค่ะ